อนาคตของชาติอยู่กับเด็กไทย อนาคตของหัวใจอยู่กับเธอวาซาน
อ่านชื่อเสียงหนึ่งสอง
ล่อไปทั่วจริงๆนะครับ เธอนี่กี่คนครับผม ถามว่าสอบกลางภาคแล้วได้อะไรนะผม พี่ตอบอย่างเต็มปากเลยครับ ได้แก้ครับผม ก็รอแก้ทุกวิชาเลยนะผมมี10วิชานี่รอแก้ครบเลยนะผมแบบเหมารวดนะผมเหมาทั้งตารางครับรอแก้นะครับผม ไม่เคยกลัวแฟนจะเบื่อเลย เพราะไม่มีแฟนขอบคุณครับ
น่ารักที่สุดในจักรวาลกว้างใหญ่ไพศาลไม่รู้เหมือนกันทำไมเธอปล่อยให้เธอต้องเคว้งคว้างรู้ดีว่าเธอคงเหงาแต่เธอดันอยากมีเขา
กระปุกออมสินมีไว้หยอดตังแต่คิดถึงจังมีไว้หยอดเธอนะผม เมื่อกี้อยากแค่หยอดนะครับ แต่อยากกอดอะจริงจังไอ้ อย่าคำคมบาดใจนะผมเลยเธอนะครับ ไม่หล่อพอรู้ แต่ไม่เจ้าชู้อ่ะแน่นอน
ชอบเวลาเธอมองมาแล้วฉันก็มองไปจากนั้นตาจ้องตาวินาทีนั้นรอบข้างไม่เหลือใครอยากเดินไปขอเบอร์แต่กลัวว่าเธอไม่ให้เราก็แค่อยากบอกว่ารักเธอไม่ได้บังเอิญเพราะว่าเธอตรงกับใจตั้งแต่แรกเจอ
ไอ้ฮิฮิฮิ แรกไปก็โสดพอเป็นพิธี ผ่านไปเป็นปี โสดจนเป็นตำนาน ตำนานรักใช่ไหมครับผม ไอ้ ว่าน่าจะตำนานรักนะครับ
อยู่แบบไม่มีใครเถอะ อย่างน้อยดีกว่าไปอยู่กับใครแล้วไม่มีค่า
กลางคืนโคตรเหงาอยากจะหาคนปลอบใจ แล้วมันจะมีบ้างไหมล่ะใครสักคนคอยห่วงใย
ถ้าเธอไม่ชัดเจน ไอโฟน 3 เลนก็ช่วยไม่ได้นะครับ
Goodbye ข้ออ้างที่ไม่มีเหตุผลเธอบอกว่าเราดีเกินไป จากความรักที่แย่มก็เลยจบลงปองไป ในวันที่เธอนั้นลามันฝนตกลง
ให้เขาดูแลเธอ แล้วให้เพื่อนเธอมาดูแลเรา ไอ้ <laughs> ขอโทษละกันช่วยไม่ได้แล้วนะครับผม นอกจากจะไร้สาระ ยังไร้คนรักอีกด้วยนะครับ
เย้ก็ใจของพี่นั้นมีแค่หนูพี่ไม่ได้หลอกนะเพราะใจของพี่นั้นมีหนูพี่มีเป็นร้อยล้านแต่เรื่องหน้าตาพี่อาจไม่ดีไม่เหมือนอย่างใครเขา
ไอ้ บ้างก็บอกว่ารัก แต่เธอยังคุยอยู่กับคนอื่นอยู่เลย
ทนข่มใจเอาไว้และอย่าให้ใคร
ไม่ไหวนะไม่ไหวนะอย่างนี้ไม่ไหวนะครับ
ทนข่มใจเอาไว้และอย่าให้ใครฉีกเพราะว่าฉันเจ็บเหลือเกิน
ถ้าเรียนเก่งแล้วจะได้คุณเป็นแฟนไหมครับ
น้องน้องเธออย่าใจร้ายเธออย่าใจดำกับพี่ได้ไหมความรู้สึกนี้มีแค่เธอแล้วไงหัวใจสี่ห้องมีน้องคนเดียว
จะตกหลุมรักผมดีๆ หรือจะให้ผมถีบลงไปครับ
ก็มีแค่ใจตัวคงบ่ฮู้เปิ้นมันคงข้าไปก่อนหักแต่หน้าตัวคงบ่ฮู้ตัวเลยมองข้ามไปก่อนก็เข้าทางงามใครจะไปสู้
ไม่อยากเป็นพระจันทร์ ไม่อยากสำคัญแค่ตอนกลางคืน
เป็นนักบินในอวกาศ ตกหลุมรักพระจันทร์ขนาดน่าหลงไหลเกินกว่าจะจาก อยากเก็บไว้ในที่ปราสาทเบอร์มิวดาที่ว่าลึกลับเอง
เราก็คือเรา หรือจะให้เราไปเป็นแฟนเธอก็ได้นะ
เพียงสบตาเท่านั้นก็ทำให้ใจของผมละลายแค่ได้ยินเท่านี้ก็ทำให้ผมน่ะเขินจะตาย